สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็นัดรับที่ ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอยะหา จังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็นัดรับที่ ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ รับยอดไปจ่ายสดไปเลย 3,500 บาทนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง เหรียญสเปน เหรียญ 50 บาท เหรียญช้างสามเศียรของรัชกาลที่ 6 เหรียญ 50 เนื้อเงิน เหรียญ 150 วาระกล้วยไม้ แล้วก็ 20 บาท สามรอบที่เคยทำนะครับ ว่าถ้าเหรียญสภาพวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ เหรียญละ 500 บาทนะครับ ส่วนสเปนก็ปกติก็รับซื้ออยู่ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ เหรียญนี้ก็สภาพสวยอยู่นะครับ ไม่ขัดไม่ล้าง ผมเนี่ยจะฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้าง ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้ที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆ กันนะครับ เหรียญได้มาทั้งหมด 6 เหรียญนะครับ เรามาดูเหรียญที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ 20 บาท สามรอบนะครับ สภาพยังไม่ผ่านใช้งาน ที่เคยประกาศรับซื้อเหรียญละ 500 บาท สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ มีขึ้นน้ำทองนะครับ เก็บไว้อย่างดี เก็บไว้ในตลับนะครับ จะได้ไม่โดนรอยขีดข่วนนะครับ เหรียญที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญนี้อายุ 200 กว่าปีครับ แต่ว่าราคาไม่ได้แพงเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ รับซื้ออยู่ประมาณ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับรุ่นนี้ ส่วนเหรียญที่ 3 ก็จะเป็นเหรียญช้างสามเศียรในสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ สภาพผ่านใช้งานแบบนี้ก็ประมาณ 400-500 บาทต่อเหรียญนะครับ เหรียญที่ 4 ก็จะเป็นเหรียญ 150 บาท วาระกล้วยไม้ครับ เดี๋ยวว่างๆ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ วาระนี้นะครับ ว่ารับซื้อเท่าไหร่นะครับ ถ้าสภาพนี้อยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ เหรียญที่ 5 ก็จะเป็นเหรียญ 50 บาท พสล นะครับ เหรียญนี้ก็เก็บไม่ค่อยดีครับ ก็ขึ้นดำๆ อย่างนี้ ส่วนเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญ 50 บาท เป็นเหรียญเนื้อเงินครับ เจ้าของเก็บมาอย่างดีเลยนะครับ เก็บไว้ในตลับแบบนี้ จะได้ไม่โดนรอยนะครับ จะได้ไม่ดำเหมือนเหรียญนี้นะครับ ครับ ก็แค่นี้แหละครับที่ได้รับของวันนี้นะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะขายนะครับ หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆ ที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับ ของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับ ของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตางค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ